อ่ะสวัสดี
เย็นเนาะ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สนอง
ครับพ่อสนอง
ครับผมครับ
ครับผม มาซาบ่เป็นอย่างเนาะ
ครับผม
มาช้าดีกว่าไม่มา
แม่ใช่
เราว่า มาซาโหด
เราว่ามาซาโพด
มาทราบ
มาซากับท่านที่เก่าแล้วครับ
เออ
ครับครับ
อ่า
เราว่ามาซาที่ว่าหลอกเลขเขาเด้เราว่า
มาทราบ ครับ
เราไม่ได้หลอกก็สูตรเราเอง
บ่ได้ลอกแอดมินมาซาเองเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับก็มาคือเก่านั่นแหละ
คิดว่าพากันหวานเขาดำนา <laughs> ว่าไม่ได้มา
ตาม <laughs> ว่า ว่าหันมาหอดมี เอฟ ซี
นะ
อืม
มาเอาเลข
ครับ
มาเอาเลขน้ำพ่อ
ครับมาเอาคันดำเมื่อกี้
โอ้รถคันดำๆเนาะ
อืม
ครับ
เพิ่นมาเอาเลขไปแล้ว
ถึงเดินทางมาเอาถึงโทรมาเอา
ครับ
อืม
โทรมาเอาตั้ง
เพิ่นรอบ่ไหวรอเฮาบ่ไหว
รอไม่ไหว
เพิ่นไม่เห็นนามาเลย
อ๋อเห็นในคลิปก็เลยเดินทางมาเลย
ครับ
ครับ
ครับผมเพิ่นอยากเขียนพร้อมเนาะ
ครับอยากกินบ้านแล้วว่าผมมาอยู่บ้าน
ว่าหันมาพ่อกับพากำลังพาตาลอยู่
ครับผม
ออเดอร์ก็หลายตาล
หลายครับวันนี้จังหวัดเลยมาเอาอีกวันนี้
พาบ่ทัน
โอ
โอ้มาแต่จังหวัดเลยมาเอาตาล
้
จังหวัดเลยมาเอาอีก
อาชีพไม่ใช่ธรรมดา
อ่ะ
เอาสำหรับ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดครับพ่อสนองให้วิ่ง
ครับ ครับวิ่งเก้ากับสองเก้าวิ่งบนสองวิ่งล่างครับ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวพ่อสนองเขียนมาอยู่แต่ว่ามันตัวน้อยเนาะเดี๋ยว
ครับ
ครับ
แอดจะเขียนตัวนี้ให้ให้พ่อสนองบอกเลยครับ
ครับ
วิ่ง วิ่งบนล่างนี่เก้ากับสอง
ครับเก้ากับสองแต่ให้เล่นเก้าวิ่งบนครับ หมดเก้าล่างไม่มี
อ๋อ ครับ
เก้าวิ่งบน
ครับ
สองวิ่งล่าง
ครับ
เอา
เก้าล่างไม่มีแล้วว่า
เอา
ครับเก้าล่างไม่มีเลยครับหมด
วิ่ง
ล่างไม่มีเก้า
ครับคอยดูคอยดู
อ่ะ
เอา
วันออกอะไรรู้เลยเก้าไม่มี
วิ่งบนเก้า วิ่งล่างสองเอา
ครับ
ครับ
พ่อสนองแถวนี้แยกให้เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง
ครับ
จับคู่ครับพ่อ
ครับจับคู่ก็มีเก้าห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าบนครับ
เก้าห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า บน
อันนี้บน
ครับล่างให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า สองเจ็ด
ล่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองเจ็ด
ครับ
ครับสามตัวได้ป่ะ
สามตัวให้เจ็ดเก้าหกครับ
สามตัว สามตัวเจ็ดเก้าหกอืมมาถึง
ครับก็เลขในสูตรนี่แหละตัวเดียวกันเนี่ยครับ
อืม
ครับอันนี้
แยก
พ่อแยกบนล่างให้น้องวันนี้เนาะ
ครับครับแยกให้เลยหมด
อืม
บนสามหางล่างสามหาง
ครับ
ส่วนสามตัวเม็ดเดียวเจ็ดเก้าหกนะครับวิ่งนี่เก้ากับสองแต่ว่าพ่อบอกว่าเก้านี่เน้นวิ่งบนเนาะ
ครับครับครับ
ครับอ่ะ เบอร์โทรเขียนให้เรียบร้อยสำหรับ เอฟ ซี ที่จะโทรมาเนาะส่วนโทรกับพ่อสนองก็ได้นะครับติดต่อเรื่องอย่างก็
ครับผม
โทรหาพ่อได้เนาะ
ครับโทรมาอะไรวันนี้โทรไปป่าตาลก็โทรโอ้ยบอกต้องค่ำเด้อห้าโมงโทรมา ไปเอาตาลอยู่ก็โทรไป
พอดีพอดีมีคอมเมนต์ในคลิป
ครับ
ของแอดมินเนาะคลิปก่อนบอกว่า
ครับ
ตามตามพ่อสนองให้หน่อยโทรไปก็ไม่รับเลยว่าท่านว่า <laughs> อ๋อลังเทียกะ
ครับ ครับ บางทีก็ไม่ว่างนะมันไม่ได้อยู่บางทีโทรศัพท์ชาร์จไว้ก็มี
บ่บ่ว่างเนาะ ครับบ่
ครับ
บ่บ่ได้เล่นโตบ่ได้หยังดอกลังเทียกะทำงานแล้วก็พักผ่อนแน่นอนพ่อเนาะ
ครับ ครับ
ก็อาจจะปิดเครื่องไว้นะ
เนี่ยตอนเย็นนี่โทรมาเยอะ
อืมครับ
ครับโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ
ครับของสุดท้ายแล้วก็
เอาให้
ใครก็อยากได้เนาะ
อ่ะเขียนเรียบร้อยให้
อ่าโชว์เลยให้พ่อสนองโชว์นิดนึง
พ่อโชว์เลยครับโชว์ตัวเลขนั่นเห็นว่าพี่น้องบอกตาม
ครับเอาเด้อครับเด้อเล่นได้เลยครับงวดนี้
อ่ะ
ครับ
ก็ตั้งตั้งตรงๆครับ
อ่ะ
อืม
ลมพัด
กระดาษมันล้มพัดจัก
อืม
ขนาดลมพัดนิดนึง
หน่อยหนึ่งเนาะ
เอา
อ้าว
อ่ะนี่โอเคแล้วครับชัดเจนแล้ว
ครับ
มีแค่นี้เนาะของพ่อสนอง
ครับแค่นี้เลขบนล่างแยกกันเลยครับ
บนล่าง ครับ
แยกให้เรียบร้อยเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยงวดนี้ครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
เอาจัดเอาเป็นครั้งแรกที่เราเราแยกให้นี่
ครับ
ครับ
พ่อสนองแยกให้ วิ่งเก้า
ครับเข้าบน
บน สองล่าง
สองล่างครับ ครับ
สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นก็คือเจ็ดเก้าหก
ครับ ครับ
สองตัวบนมีเก้าห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า
ครับ
ล่างมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า กับสองเจ็ด
ครับ
ครับด้านล่างเป็นเบอร์โทรเด้อพี่น้องแคปไว้
ครับครับ
นะครับเผื่อจะได้โทรสอบถามพ่อสนอง นะครับโค้งสุดท้ายนะครับผม
ครับ
เอาแคปพี่น้องแคปไว้เลย
โอเคครับ
ก็มาได้แล้วนะครับ มาซ่ากับมาให้คือเก่าพี่น้องก็ต้องเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับ
อืม
ของพ่อสนองงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันออกสัญจรได้พ่อมัน
ครับแม่นี่คือว่าออกอยู่ทางไหนนู้น
อืม
อ่าบึงการบ่
บึงกาฬ
เหมือนกัน
ครับ
บึงกาฬครับนี่
ครับผมเอาบอลรบกวนแล้ว
ครับ
เรา
พ่อเรา
เราที่ไปเชาะตามต่อ
จอตานต่อรีบนะครับ
ครับเอาครับ
คนสั่งจองหลานนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไม่ทัน
ครับ ครับเอาครับสวัสดี
โอเคขอบคุณมาก
อ่าก็
ครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ผม
ขอบคุณครับสวัสดี
พ่อสนองครับ
คร
ครับสวัสดี
ขอบคุณครับ
ับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะเราจะไปเชาะตามต่อ
เรียกแล้วก็มาพาตานต่อ
นี่เดียว
เออ ออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหว
ไปวัดยังไงเขาจนว่าทำสองคน
เป็นอาชีพที่ไม่ธรรมดานะครับ ปีละ อย่างน้อยก็แสนสองแสน
อาแสนบอก
นะครับ
ที่หนึ่ง
ปีหนึ่งไม่ขาดแสนมันบ่ครับ อาชีพ ผ่าตาลขาย นี่
ไอ้
ตาลอ่อนๆนี่ตาลอ่อนๆ
ช่องยี่สิบสามก็ยังมาดูถ่ายเอาเนาะ
บ่
ครับ ช่องเบิกค่อยอย่างไร
นี่ ช่องพ่อก็มาทายพ่อ
ถ่ายเอาเลย
นี่ไม่ใช่ธรรมดาแน่น่ะ
เออเขามาถ่ายแล้วก็เห็นปลาตานถ่าย
อ่าพ่อสนองได้ออกช่อง ช่องใหญ่เหมือนกันนะเด้อ
ครับเป็นปลาตานผ่าตานให้เขาดู
เออ
ถ่ายไปดู
อาชีพที่ไม่ธรรมดา
อาชีพขายตาล
อาชีพตรงนี้ก็สามารถจับเงินแสนได้ป่ะครับพ่อ
ครับใช่
สามารถจับเงินแสนได้เนาะ
ได้แล้วพวกนี้เขานั่นก็ได้
ใกล้จะใกล้จะหมดฤดูกาลแล้วมั้งนี่
ครับใส่ไปหมดแล้วแหละอีกยัก
ใกล้จะหมดแล้วเนาะ
สี่ห้าเที่ยวก็หมดแล้ว
นะครับใกล้จะหมดแล้วอาชีพ ขายตาล พ่อสนอง
ยกน้าแล้วล่ะ
อันนี้มันจะจองได้ป่ะเนี่ย ฮะ
จ้า
เขาสั่งมาหมดแล้ววะถ้าไม่มาจองไม่ได้กิน โอ้ไม่มาจองก็ไม่ได้กิน
จ้า
เดี๋ยวเขาไปเหมาเดี๋ยวนี้เขายกไปเขามาสั่ง
อ่า นู่นน่ะ สามอะไรนะ สามถุงสองถุงเท่าไหร่
สามถุงร้อย
สามถุงร้อย
สี่ถุงร้อยสี่ถุงร้อย
ครับสามถุงร้อยนะครับ พอซื้อกินนะครับกว่าจะได้กินนี่ ยาก กว่าจะไป สอยมาได้ขึ้นมาได้ พ่อสนองพูนนะครับ อาชีพไม่ใช่ อาชีพเยอะนะเพื่อนทำโต๊ะเก้าอี้ส่งขายอีก หนุนลูกน้องกำลังขัด ใครอยากได้โต๊ะเก้าอี้ก็สามารถโทรติดต่อ สั่งพ่อสนองได้นะครับ โต๊ะเก้าอี้ นะครับ ที่จะไปเปิดร้านอาหารใหม่ นะครับ โต๊ะกับคุงกับข้าว ไม่ว่าจะเป็นตู้เตียงนอน ทำได้หมด ถ้ามีไม้ก็เอาไม้มาให้ทำใช่ไหมพ่อ
ครับครับ
อ่าถ้ามีไม้ก็สั่งได้ เอาไม้อะไร
เพราะว่าดีก็ยึดน้ำ
ว่าดีกว่าเฮ็ดนะ ดีกว่าทำนายี่สิบไร่ป่ะพ่อนี่ ฮะ
ดีกว่าหลายครับ
ดีทำนากว่ายี่สิบไร่
ทำนายี่สิบไร่ขาดทุนไม่มี
ยี่สิบไร่ยี่สิบไร่ได้ได้จับเงินแสนไหม
ไม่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 ได้
ไม่มี ไม่ได้
ถ้าห้าหมื่นก็จับยากครับ
ทำนา
ครับ
เอา
อันนี้มันหลังจากอาชีพทำนาครับ
ก็สนอง
อันนี้กี่เดือนน่ะ
สนองเพราะว่ามีออเดอร์
อันนี้ ตั้งเดือนละแต่ปีใหม่มานี่ครับ
ตั้งแต่ปีใหม่มา เริ่มผ่าตาลขาย
ครับ ครับเพราะเกี่ยวเขาแล้ว
ครับ
อืมเก็บเกี่ยวแล้วอ่ะหาตาลไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพ
เฉาะตาลนะครับ มาดูวิธีเฉาะตาลนี่ครับสองสามทีได้เลยอ่า
อาชีพ
ชึบ ชึบ ชึบชึบ
แนวทางก็ให้
ไม่มีสะดุดนะครับเออ สมบูรณ์แบบเต็มๆนะครับนะ
นี่ อาชีพ
พาไปเอ้ามันดีกว่า
ครับนี่สองสามทีนะครับ
เนาะ
เพราะว่าเอง
นี่ครับได้แล้วครับ
เครื่อง
ต้องชำนาญต้องเป็นเด้พี่น้อง
ช่วงช่วงแรงไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพนะ
อ่า
เออ
อ่า
มันไม่เข้าเขากรุงเทพ
นี่ ตาลตาลตาลแล้วก็ไปเมาไปเหมาเขาป่ะ
ครับหมอครับเกี่ยวเขา
ไปเหมาต้น
อ๋อไปเหมาต้นเขาไว้ซื้อต้นเขาไว้
เรา ที่ไว้เป็นตา
อืม
ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้
เป็นตา ไม่ได้หรอกครับเรามัน
ต้องสั่งจองไว้ต้องจองไว้เนาะ
ไม่ได้ต้องจองต้องจองนะครับเพราะว่า
ครับต้องไปจองไว้
ขายหลายเจ้า
อ่า
อ่ะเสียงดังเลยพี่น้องนี่ครับดัง
นี่ตาลนะครับ
อ่าหลังจาก
ตาลตาลตาล แนวทางแนวทางก็ให้
ครับ ดี
ตาลก็ขาย
มันดีกว่าเห็นไปทำงานกรุงเทพไม่ต้องหนีบ้าน
อ่า เออ
ครับไม่ต้องหนีบ้าน
นี่
อยู่บ้าน
อันนี้จะให้ซิมนี่นี่เบิ้งลักษณะแล้วนี่
ให้กิน
เดี๋ยวเที่ยวให้ครับให้กินให้กินให้กิน
มาน้ำไหนกินน้ำนั่น
กินทุกรอบมาหาตังค์กินตาล
ให้กินให้กิน
โอ้
มา
อ้าว เอฟ ซี เอฟ ซี พ่อสนองก็ผ่านมาทางหนองสองห้อง ก็แวะมาได้เด้อแวะมาหาพ่อสนองได้นะครับนี่แวะมาได้ก็กินตาลฟรีนั่นเอฟ นะครับลูกค้ามาอีกแล้วนั่นมันเป็นเพิ่นมาเอาวะเนี่ย
เอานี่เลย
นั่น
ให้ประกัน
จองไม่ได้กินต้องสั่งไว้
ไปดูหัวบอกมีไปทำหัว ฮะ ดูมีไปทำ แสดงว่าเจ้าดูแล้ว ก็เขาไม่มีเวลากันเนี่ย
เป็นดาราเลย
อ่ะแซบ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 
เพราะว่า นั่นหนักหามาเขา
อ่ะนะครับผมสำหรับแนวทางพ่อสนองก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อ สำหรับแนวทางพ่อสนองขอให้ท่านโชคดีครับหนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ